โอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมช่อง BYCRAFT BYGamer อันนี้ skin ใคร โอเค วันนี้นะครับผมมาอยู่กับผมปลาทอดนั่นเองครับ อันนี้เป็น skin ของน้องอาร์มนะคะ ที่ผมไปหามาให้นะครับผมโอเคนะคะก็จะประมาณนี้ แต่ว่าอย่าไปสน skin กันเลย งั้นเราก็ไปเริ่มคลิปกันเลยครับผมเพราะว่า มันก็จะเสียเวลานะสิ ใช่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  ตอนนี้ก็เสียเวลาพอแล้ว ไปไปกัน
ไปต่อที่ประตูนรกที่ดำนะนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปลง ก็ต้องขออภัยด้วย
โอเคนะครับผมตอนนี้นะคะเราก็โอเค เปลี่ยนมุมกล้องไปเรียบร้อยแล้ว โอเค โอเคนะครับผมโดยวันนี้นะคะ เราจะมาสร้างเซิร์ฟนั่นเองครับสำหรับที่ใครอยากรู้นะคะ ว่าผมหายไปไหนพี่หายไปไหนครับ อะไรประมาณเนี้ยครับนอนนเออ พี่ก็แบบประมาณแบบไป เออคือจะบอกยังไงเดียวคือแบบ เอ่อ เล่นทำเซิร์ฟไปด้วยและเซิร์ฟเก่านะคะ ผมก็ทำไปแล้ว แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยผมลืมไปต่ออายุ เพราะว่าเอ่อบัญชีมันจะหมดอายุแล้วไง คือผมก็ยังไม่ได้ต่อไง ก็คือมันก็เลยหมด แล้วก็เซิร์ฟเก่าก็ดับไปเลยนะคะ หายไปเลยครับน้องๆ โอเคนะคะผมก็เลยต้องทำเซิร์ฟใหม่นั่นเองกับน้องที่มีชื่อว่าน้องอาร์จากช่อง จากช่อง อาร์ Minecraft ครับผม โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า หลังจากที่เซิร์ฟเก่านะคะ ถูก ถูกลบนะไปนะฮะ เราก็ได้สร้างอะไรบ้างนะฮะ โอเคนะคะ บ้านแบบนี้จะเป็นบ้านสไตล์ยุคกลางนั่นเองนะคะผมถ้าไอ้เจ้าแป้นพิมพ์ที่มันเป็นการวิ่งกระโดดอะนะ มันใหญ่เกินไปอะไรประมาณเนี้ย คือผมต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้ามันเล็กเกินไปผมก็ไม่ถนัดอะดิเออ นั่นแหละ ต้องให้ใหญ่แบบนี้นะคะ ใหญ่ประมาณเจ็ดสิบเนาะ โอเคนะครับ โอเค ใครวางมาเนี่ย โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ โดยจะมีสไตล์ยุคกลางแบบบ้านใหญ่ แล้วก็สไตล์แบบ อะไรก็ไม่รู้ครับผม แล้วก็สไตล์แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะทั้งหมดนะคะ คือผมกับน้องที่เป็นช่องน้องอาร์มเนี่ย มาช่วยผมนั่นเองครับทุกคน โอเคนะคะ โดย shader ก็ไปหาโหลดเอาเองนะ โอเคนะคะสำหรับที่ใครอยากจะรู้นะคะ ว่าผมเล่นใน Minecraft อะไร Minecraft นี้นะคะ เป็น Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นั่นเอง สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ ตรงไหน ไปหาเอาเองแล้วกัน โอเคนะคะผมในวันนี้นะคะ เราจะมาสร้างอะไรกันดีนะ โอเคก็ไม่รู้แหละ วันนี้จะพาทัวร์อัปเดตของเซิร์ฟของผมก่อนเนาะ โอเคมา เดี๋ยวเราขอทำการ โอเค โอเคนะครับผม ตอนนี้นะคะผมเราก็ยังแบบไม่ตกแต่งอะไรมากนะคะ ปลั๊กอินก็ยังไม่ได้เพิ่มปลั๊กอินอะไรเยอะมากนะคะ อย่างเช่นปลั๊กอินแบบ จี ยู ไอ นะคะ ปลั๊กอิน จี ยู ไอ นะคะ เราสาไม่สามารถหาแจกทั่วไปกันได้นะคะ ผมก็เลยคิดว่า เออแบบ อืม ยังไงก็อย่างนั้นเถอะเนาะ แล้วก็มันก็แบบ มันก็ไม่มีอยู่แล้วป่ะ เราก็เลยเอาปลั๊กอินที่มันไม่เป็น จี ยู ไอ นะคะทุกคนเนาะ โอเค กดกระโดดเพื่อลุกเนาะ อ่ะโอเคนะ ก็มีปลั๊กอินนั่งอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้การตกแต่งของเรานะฮะ ก็เป็นบ้านแบบสไตล์แบบง่ายๆนะคะ ที่ผมชอบทำอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เนาะ ตรงนี้มันอาจจะบักเนาะ โอเค ครับผม โอเค เป็นสไตล์ยุคกลางแบบบ้านใหญ่นะคะ และด้านบนก็บ่มีครับผม โอเค ก็สไตล์แบบง่ายๆอ่ะ มันก็ง่ายๆอ่ะ ไม่ได้สร้างอะไรเยอะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เพิ่มปลั๊กอินให้มันเป็นหุ่นเนาะ โอเค ตรงด้านในตรงนี้นะคะ เราก็ทำเป็นบ้านนะ แต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งยังไม่ได้อะไรมากนะคะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ โอเค ทำให้มันสวยแค่ด้านหน้านั่นแหละ ด้านในก็ช่างมันว่ามันจะสวยป่ะ อันนี้นะคะเป็นของน้องนะคะทุกคนน้องอาร์มเนาะ ที่เขาสร้างร่วมสร้างกับผม แล้วก็เขาตกแต่งบ้านนี้เหมือนกันนะคะ นี่เขาตกแต่งแล้วก็เขาก็เข้าเกมมา ไอ้เข้าเกมมานะคะทุกคนเนาะ ก็จะประมาณนี้นั่นเองครับผม โอเคนะครับผม โดยเขาก็เข้ามาในเซิร์ฟแบบงงๆว่าเอาพายุเข้าแล้วเหรอ เออ อะไรประมาณเนี้ย โอเคนะครับผม โดยนี่นะคะ น้องอาร์มชมหน้าของน้องอาร์มนะ แต่ว่า skin ใหม่อยู่ที่ผมนะคะ ตรงนี้เลยนะ โอเค น้องอาร์ม สวัสดีครับผม จริงๆก็คุยกันดิสไม่ได้แล้วล่ะ ไม่มีดิส เออ นั่นแหละ โอเคนะครับผม โอเค งั้นเรามา มาอันนั้นกันเลยครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้นะคะ สามารถไปวาร์ปไปโลก พี วี พี ได้ครับ โอเค กดไปนี่นะครับผมเป็นโลก พี วี พี นะคะ สำหรับการ พี วี พี กัน สำหรับการต่อสู้ด้วยกันครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ อี นี่ นี่ชมหน้า ชมหน้าของเขานะฮะทุกคน นี่นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็คือใหญ่มาก ใหญ่พอสมควรเลยละกันนะ โอเค นี่นะครับผม นี่นะคะ ก็มีการตกแต่งอะไรมากมายนะคะทุกคน ผมไม่อยากให้ดูเบื้องหลังเลยนะคะ ว่ามันทุเรศขนาดไหนอ่ะ เออ ดูดิคือการตกแต่งก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผมก็กันทุบไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เกรียนเนาะ โอเคนะ นี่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 กดทุบเลยไม่ได้เลยเว้ย นี่นะคะทุกคน ก็แบบปลั๊กอินของผมนะฮะ ก็จะเป็นปลั๊กอินแค่น้อยๆนะฮะ อะไร อะไรของนาย เออ นั่นแหละ นี่ เออ นั่นแหละนะครับ คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันใช้ command block ไม่ได้นะคะทุกคน คือผมก็ลองใช้มาแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ใช้ไม่ได้นะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวแกล้งดีกว่า ไปแกล้งเขาดีกว่า เออ นั่นแหละ มา มา อย่าคิดว่าจะหนีได้ อย่าคิดว่าจะหนีได้ <laughs> <laughs> ชื่ออะไรจริงๆเลยฉันเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาเรียกน้องปิดคลิปดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้จะสั้นมากนะคะทุกคน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แบบลงปลั๊กอินอะไรเยอะแยะนะคะทุกคนเนาะ ไว้พอเสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปหาน้องกันเลยครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะคะผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมโอ้ยฝนตกพอดีเป๊ะเลยนะครับผม โอเคก็สำหรับในคลิปนี้นะสำหรับในคลิปนี้นะคะผมขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ โอเค บ๊ายบายครับ